เรา เมื่ออัญเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่มาปกปักรักษาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเชิญพระวิษณุกรรม สร้างโรงราชพิธี จึงต้องมีขับเสภา อัญเชิญพระวิษณุกรรมช่วยสร้างโรงราชพิธี ยาวรี 36 ห้อง ซึ่งจะได้เป็นที่รับรองปวงเทพเทวา ที่เราจะได้อัญเชิญมาประชุมกัน ก็จึงต้องมีการอัญเชิญพระวิษณุกรรมสร้างโรงราชพิธีนั่นเอง เมื่อสร้างแล้ว ยาวรี 36 ห้อง แล้วก็อัญเชิญพระอินทร์ อันนี้ก็คือความสำเร็จแห่ง คนโบราณโบราณเนี่ยเราจะเชื่อว่าพระอินทร์เนี่ยเป็นให้ความสำเร็จกับเราได้ดี จึง เอามาต่อจากการเชิญพระวิษณุกรรม ให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนั่นเอง
ขออัญเชิญพระวิษณุกรรม ผู้ ล้ำเลิศลูกขอ เทิดพระคุณบุญ จราศี โปรดจุลเจิมเสริมส่ง โรงพิธี ยาวลี36ห้อง ตามต้องการ เป็นที่ประทับรับรองของเทวะ ทางคุณพระคุณเจ้า เข้า ประสาน ทั้งลือสีชีพราย มา ในงาน โปรดประทานความเมตตา ต่อข้า เถิด ขออัญเชิญองค์อมรินทร์ปกปิ่นเกศทางเท้าไทยแท้เวทด้วยช่วยสรรเสริญ ลูกยอกรประนมน้อมพร้อมอัญเชิญ สถิตเถิดมงคล ชิญเปิด พิธี ตระนิมิต